นะครับผม Lit and Glitter ครับที่Paragon Hall ครับผมก็เริ่มขายบัตรจริงๆวันที่ 28 เดือนนี้ครับ
ทำไมเราเลือกธีมเป็นธีมนี้เป็นธีม glitter
คือจริงๆเราคิดกันหลายรอบมากว่าเราจะมาธีมอะไรกันเราคิดแบบไปไกลมากๆอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆแบบเหมือนเราก็มองสะท้อนกลับมาว่าจริงๆแล้ว fan meet ครั้งเนี้ยเราอยากทำให้ใครเราพี่เลยรู้สึกว่าโอเคโจทย์มันมาอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆ fan meet ครั้งเนี้ยพี่ตั้งใจทำให้แฟนๆทุกคนเลยจริงๆ คือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนหลาย ๆ ที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราไปแต่ละงานแต่ละงานบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เหมือนแบบเราอยากให้เขามาเจอเราจริง ๆ แล้วก็สะท้อนมุมมองความเป็นตัวเราจริง ๆ ออกไปด้วยครับใน fan meet ครั้งนี้ก็เลยเป็น Lit and Glitter เพราะว่าตัวจริงๆ Glitter เนี่ยมันก็จะมีความ bright มีความ shining ใช่ไหมครับผมแต่จริง ๆ มันคือการที่แสงอะมันสะท้อนกับไอตัว glitter ตรงนั้นมันก็เลยสะท้อนกลับออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความสุขที่เราก็ได้รับมา แล้วก็เราก็ได้ return กลับไปให้ทุกคนด้วย
ใน part ของโชว์มันหนักหน่วงแค่ไหนที่มันจะต้องวางยังไง
ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนอยู่พอสมควรครับผมเป็นอยู่ภายใต้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับเราก็ต้องดูแบบหลายส่วนหลายอย่างด้วยทั้ง production ทั้งตัวสถานที่ทั้งตัว concept งาน แล้วก็ตัวแบบอะไรต่างๆในงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็เราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ ครั้งเนี้ยเราอยากจะพยายามยัดทุกอย่างใส่ทุกอย่างแบบให้มันแบบจัดเต็มไปเลยทีเดียวครับ
กี่ชั่วโมง
จัดเต็ม
อะไรนะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณ 18 ชั่วโมง
อะไรนะ
ประมาณกี่ชั่วโมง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 
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่า
จริงๆเรามี research จากแฟนๆไหมว่าเขาอยากเห็นอะไรในบนเวที
เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา อันนี้ก็ไม่รู้ไกลตรงนี้บอกหน่อยสิอยากเห็นอะไรคะอยากเห็นหนูเฉยๆก็ทั้งโชว์ก็จะเป็น
พี่มายืนเฉยๆได้
พีพีมายืนแล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆไม่ที่จริงหลาย ๆ อย่างเนี่ยแหละครับผมมีอะไรใหม่ ๆ มีเซอร์ไพรส์เต็มเลยครับในนั้น
นับโชว์ถ้วนไหมครับพีพีค่ะ
นับโชว์ถ้วนไหม
ครับหรือครับ
ที่มันจริง ๆ มันมีหลาย part มากในโชว์ครับผมอยากให้เราติดตามดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรา spoil ไปมันก็จะไม่สนุก
อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนคาดหวังก็คือเรื่องชุดมันจะ
เรื่องนี้มั่นใจแน่นอน
คือเตรียมไว้ก่อนนะแล้ว
ระดม costume กี่คน
พี่เตรียมไว้แต่ปีที่แล้วแล้ว
เตรียมไว้กี่ชุดคะ
ระดม costume กี่คน
เราก็เราดูงานก่อนครับผมแบบรอดูแบบโชว์ที่มัน final มาแล้วจริง ๆ ว่ามันเหมาะสมจะกี่ชุดแบบเพลงละชุดก็ไม่ไหวไง
แต่ดูเราก็มี standby รอทุกเพลง
ก็พร้อมอยู่
แต่ละชุดก็คือแฟนๆไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ก็ Lit and Glitter ก็อาจจะมีความวิงวิงอะไรอย่างเงี้ย
จะเห็นความแซ่บเต็มที่
แซบไหมอันนี้รอดูดีกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
จริงมันกดดันไหมล่ะคนคาดหวังเรื่องชุด
คนอาจจะคาดหวังกับเราเยอะ
ก็กดดันไหมพี่ก็กดดันครับผมก็เหมือนหลาย ๆ งานเราก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดด้วยครับผมสำหรับแบบ เรื่อง costume เราก็ดูตามความเหมาะสมด้วย ดูตามเพลงตามสิ่งที่เราต้องสื่อสารในโชว์นั้นๆด้วยครับผมก็อาจจะมีแซบบ้างน่ารักบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปนๆกันไปครับ
อย่างพอจะจัด fan meet เรามีคิดไหมว่าจะต้องเตรียม standby ไว้สัก10ชุดดีกว่าเผื่อไว้
10 ชุด 10 ชุด
ไม่พอ
หรือเกินไป
เกินแล้ว10ชุดก็เกินแล้วปกติก็แบบ5-6ชุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คืองานอีเวนต์นะ
อันนี้คือตอบเพลงนะหกชุด
ครับผมก็จริงๆก็แบบเตรียมไว้พอสมควรค่ะ
อ่ะแล้วใน part ของเพลงล่ะ มันจะต้องแค่ไหนนอกจากเพลงเราแล้วเพลงอื่นที่เราจะเลือกมา
เพลงใช่ไหมครับก็เรื่องเพลงก็เป็นเรื่องที่แบบเลือกยากอยู่เหมือนกัน เพราะจริงๆมันมีหลาย ๆ part มากแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชว์ด้วยว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังโชว์อะไรอยู่เรากำลังแบบจะต้องการสื่อสารอะไรเหมือนที่พี่บอกอะไรเงี้ยครับผมก็เพลงเยอะพอสมควรครับ แบบเยอะเยอะเลย แล้วก็ที่จริงมีแบบมี special guest ด้วย
จะถามเรื่อง guest พอดี กี่คน guest ครั้งนี้กี่คนที่คิดว่าจะต้องแบบเชิญบนเวที
เตรียม เตรียมมากี่ร้อย
บอกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
บอก
หรือว่าคนที่เราหรือคนที่เรา
ให้จำนวนเฉย
จำนวนคน
จำนวนคน
สี่สามสี่คน
หรือว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนนั้น
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนพิเศษ มันเพราะว่า special guest ไง
รู้ยังว่าคนนั้น
หลายคนกลัวกดบัตรไม่ทันไงน้องพี่พี
ทานที่ไม่รู้เลยว่าจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ย
แม่กลัวกดบัตรไม่ทัน
เสียงอ่ะ
จริงๆกังวลไหมว่าถ้ามันแบบแป๊บเดียวหมดแล้วมันจะต้องเพิ่มรอบอะไรเงี้ยเรา standby แค่ไหน
standby รอบสองไหม
ก็ถ้าสมมติหมดจริง ๆ ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรอบครับ
ก็พร้อม standby อยู่แล้วใช่ไหมครับต้อง
standby รอแล้ว
สตรีมมิ่งไหมแฟนสตรีมมิ่งค่ะ
สตรีมมิ่งเหรอครับผมจริง ๆ ยังไม่ได้ final กันจริงๆ รอติดตามดีกว่าครับ อยากพูดแบบให้มันเคลียร์ไปเลยทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวเราแบบ
มีแถลง
ถ้าแล้วใช่เดี๋ยวเราแถลงผ่านตัวโซเชียลมีเดียของทางพีพีกฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
มันมีบัตรราคาพิเศษด้วยมีความพิเศษยังไงบัตรราคาพิเศษ
จริงมันมีทั้งเป็น Special Box Set ที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นของที่ตัว PMP ยังอยากได้เลย จริง ๆ มัน box set เนี้ยมันเหมือนเป็น box set ที่ไม่มีขายด้วยนะครับ ใน merchandise ในงานอะไรเงี้ยก็จะไม่มีขาย box set นี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือความพิเศษจริง ๆ ที่ทุกคนจะได้ไปด้วยครับผม แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างในตรงนั้นที่เราประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ครับว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
จริงๆพี่รู้สึกไงพอมีข่าวมันก็มีข่าวมาว่าแพงจังเลยแพงมากเลย
เป็นดราม่าโซนสีทอง
ดราม่าสีทอง ก็จริง ๆ อยากก็เราตั้งใจจริง ๆ แบบอยากให้ทุกคนรอไปดูจริง ๆ ครับ ผมก็ยังไงคือจริง ๆ พี่รู้สึกว่าเราคุยกันหลายรอบจริง ๆ ในงานอะไรเงี้ยกับสำหรับทีมงานเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ารอติดตามดูจริง ๆ ในโชว์ดีกว่าครับผมแล้วก็ของพิเศษต่าง ๆ ที่เราให้อย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจทำจริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่าตัวพีเองพี่ก็ สำหรับแฟนมีตครั้งเนี้ยเราพยายามมากๆ เราใส่ทุกอย่างลงไปจริงๆครับ
มันคุ้มค่าแน่นอนแน่ใช่ไหมพีพี
คุ้มค่าแน่นอนไหมมันขึ้นอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแล้วแต่คนดูอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบคุ้มไหมไม่คุ้มไหมอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่สำหรับเราเราเต็มที่มาก
จริงตกใจดราม่ามันที่เกิดขึ้น
ๆดราม่าเรื่อง
เรื่องบัตรสีทอง
ใช่ไหม ก็จริง ๆ พี่ว่าก็มันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แบบ มันก็เป็นมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอยู่แล้วอะไร
หรือเราเตรียมพร้อมที่จะรับดราม่านี้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่
เอาจริงๆหนูก็ไม่เตรียมพร้อมจะรับดราม่าอะไรทั้งสิ้น
ๆเออ
หนูก็ไม่เตรียมพร้อมนะพี่แต่ว่าจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้กันครับ
แต่คนที่อยู่ตรงโซนสีทองก็คือจะได้เต็มอิ่มกับความพิเศษที่เราจะต้องเตรียม
จุก
มีกี่ที่มีกี่ที่
มีไม่เยอะเลยเนาะ
กี่ที่นั่ง
มีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับ
เพราะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมข้างหน้านิดเดียวเอง
ใช่นิดเดียวเองเลยครับมีน้อยมาก
เขาตับตีแย่งชิงกันแล้วนะท่านอย่างนั้นเนี่ย
เออ
ๆเขาจะไปกันหรือเปล่า
ฝากแล้วกันค่ะจะฝากแล้ว
ไม่
ครับผมก็
5 4 3 2ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเลยลูก
ครับผมวันที่ 28 มกรานี้นะครับผมก็จะเปิดแล้วสำหรับ PP KRIT The First Fan Meeting นะครับ Lit and Glitter ครับผมที่ The Concert นะครับผมสามารถไปกดจองกันได้เลยครับ
พี่แฟนๆจะมี dress code ไหมคะ
Dress Code เหรอครับผมเราประกาศ Dress Code ยังอ่ะยังไม่ได้ประกาศจริง ๆ ใส่อะไรก็ได้เออใช่แค่มาเจอกันเราก็รู้สึกว่าแบบ ขอให้บัตรขายหมดละกัน
เตรียมตัวเปิดรอบสอง
เออเตรียมตัว
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ